นะครับผม ยังไงเนี่ยฮะ เอาเฮ้ย แล้ว free game เข้า What โคตรเอาคนดูแปดฟรีนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็น เช่นไรสำหรับ free game นะครับผม แล้ววายมาหนึ่งตัวนะครับผมบวกไปอีกหนึ่ง spin นะท่านผู้ชม ยังไงนะฮะ โอเคนะครับผม J สามตัวนะครับผม ต้องรอให้ตัว Y โดดเข้าแบบตู้เซฟปะ นี่ไง เออ Y ถึงจะแบบว่าออกมานะครับผมมาดูแล้วคูณหกไปแล้วด้วยนะฮะ free game เพิ่งบวกมาประมาณยี่สิบหกบาทนะครับฟู่นะครับผม โอเคสวยเลยนะครับผมท่านผู้ชม
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมใหม่ของ พี จี นะครับผมนะฮะก็ มาดูนะครับผมว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรนะครับผมมาดูนะฮะก็ มาดูนะครับผม รายจ่ายนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็น scatter นะครับผมนะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับผมจอมโจรนะครับผมก็จะเป็น Y นะครับผมตัวจ่ายที่แพงที่สุดของเกมนี้เลยก็คือ ตัวนี้ นะครับผมนะฮะ จ่ายน้อยสุดก็จะประมาณนี้นะครับผมวันนี้ ฟีเจอร์ Y หรือเปล่านะครับผม อันนี้มีคูณด้วยนะครับผม scatter สามตัวเข้า free game นะฮะสามารถซื้อ free game ได้ด้วยนะครับผมเกมนี้ บอกเลยว่าของจริง ก็มาพูดเยอะแล้วนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะคุณดูก็ไปลุยกันเลยละกันนะครับที่ bet สิบบาทนะคุณดูไปดูกันนะครับผม มาครับผมเปิดแรกนะครับผมสวยครับผม มา อุ้ย โอเคครับผม ฟีเจอร์อาจจะงงๆหน่อยนะครับผมโอ้ยทำไมมันโดดอย่างงี้วะคุณดู โอ้ยเหมือนมันสุ่มปะโอ้โห สวยจัดเลยนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบ big win นะฮะ โอ้โหสวยจริงท่านผู้ชม มาเลยนะครับผม โคตรสวยนะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมท่านผู้ชม โคตรเอาเลยว่ะท่านผู้ชมมาหกร้อย ยี่สิบสี่บาทนะครับผม ยังไงเนี่ยฮะ เอาเฮ้ย แล้ว free game เข้า What โคตรเอาคนดูแปดฟรีนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็น เช่นไรสำหรับ free game นะครับผม แล้ววายมาหนึ่งตัวนะครับผมบวกไปอีกหนึ่ง spin นะท่านผู้ชม ยังไงนะฮะ โอเคนะครับผม J สามตัวนะครับผม ต้องรอให้ตัว Y โดดเข้าแบบตู้เซฟปะนี่ไง เออ Y ถึงจะแบบว่าออกมานะครับผมมาดูแล้วคูณหกไปแล้วด้วยนะฮะ ฟรีเกมเพิ่งบวกมาประมาณยี่สิบหกบาทนะครับฟู่นะครับผม โอเคสวยเลยนะครับผมท่านผู้ชมสามบาทนะฮะ แล้วยังไงนะครับผมท่านผู้ชม โอเคสวยเลยนะฮะแล้วยังไง ดอกนี้ โอ้โหเคด้วยนะครับผม ฟรีสุดท้ายแล้วนะครับผมท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับผมสำหรับฟรีเกมได้มาตั้งสี่สิบเจ็ดบาทนู่นแน่นะคนดูนะครับผมโอ้โหสภาพ <laughs> โอ้โห เบ็ดสามสิบหน่อยละกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ อือยังไงอันนี้คือ เอาแหละครับผม สวยเลยอย่างนี้นะฮะ สวยเลยอย่างนี้ฮะคนดูสามสิบบาท เฮ้ย มันจะสุ่มเหรอวะน่าจะสุ่มเอานะคนดู บึ๊บโดดมาดอกนี้ สองร้อยสิบเจ็ดครับผมอุ้ยอันนี้มันนี่ สวยเลยคนดูไหลยาวๆนะฮะโอ้ไหลนอกดีกว่าฟรีเกมอ่ะผมบอกเลย สวยโอ้โห ดอกนี้หวานเจี๊ยบคนดู เว้ยเอาดี เวอร์ไปท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเกมใหม่ พี จี นะครับผมว่าน่าเล่นหรือเปล่านะครับผมก็ตามที่ เห็นเลยนะครับผมให้ภาพมันเล่าแล้วกันนะครับผม เป็นไงล่ะคนดู big win นะครับผม ยังสวยอ่ะคนดู combo นี้นะ หวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะครับผม combo แบบแตกแบบไม่เกรงใจใครอ่ะคนดู เออ super mega win ไปนะครับผมดูนะ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทเลยนะครับผมดูก็ โอเคละกันนะครับผมทุนห้าร้อยได้มา สี่พัน เลยนะครับผมก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผมสำหรับการเล่นครั้งแรกนะฮะแต่ว่าฟรีเกมวันนี้ จ่ายน้อยไปหน่อยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยว มีต่อ อี พี หน้าแน่นอนสำหรับเกมใหม่ พี จี นะครับผมส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์นะฮะกด subscribe กดแชร์ด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.
And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.